สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ three T S Channel อยู่กับเกม gardenlife Demo กับวันที่ฝนตก ถามว่างานฝนดูดีไหม ผมมองว่าใช้ได้มีปะมีการที่ฝนสะท้อนด้วยนะฮะ วันที่ฝนตกพรำๆแบบนี้ก็ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ ก็เราไม่ต้องรดน้ำนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนภารกิจเรามีจะทำบ้างในวันนี้นะครับ ก็ น้ำไม่ต้องรดนะครับ เราแค่ตัดอย่างเดียวฮะ ตัด <laughs> ตัด อืออือเราต้องตัดให้เตียนเลยว่าหรือว่าตัดแค่นี้เดียวพอ ไม่รู้ทุกคน ต้นไม้ต้นหนึ่งอะปลูกได้เยอะมากนะใช่ไหมเหมียว อุ้ยน่ารักจริง ผมพูดจริงเลยผมแบบ ผมโดนน้องตกว่ะทุกคนจริง โคตรน่ารัก น่ารักมาก เราลองไปปลูกอย่างอื่นกันดูไหม เลดทิวลิปไว้ เดี๋ยว ภารกิจวันนี้มีไหม แล้วก็ปุ๋ย เออ ปุ๋ยมา เอ่อ ไว้นี้กันนะ ปุ๋ย ขออนุญาตตัดกุหลาบเพื่อไปขายครับ เราขายได้ป่ะทุกคนหรือไม่ได้วะ ใครรู้บอกผมที ใครเล่นบอกผมที <laughs> วันหนึ่งบอกว่าก็มาดูคุณเล่นนี่แหละครับ แล้วคุณถามผมละครับ อืม เออ ผมว่าจะอย่างนี้ทุกคน คือเหมือนเราปลูกเสร็จเราก็ต้อง น่าต้องรื้อถอนนะ อย่างเงี้ย เออ อย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้เสร็จก่อน อืม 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 ผมมองว่าก็ต้องตัดให้หมดนะ มันไม่น่างอกขึ้นใหม่หรอกมั้งป้าทุกคน เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ว่า อืม อืม ออกไป อือ อือ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาปลูกกันเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป เอ่อ โอ้โห ไอ้นี่เยอะจัง ไอ้วัชพืชเนี่ย ใส่เลย แปดสิบสามร้อยอัน โคตรเยอะ เออ เราสามารถทิ้งกับบล็อกได้ไหมอ่ะ เนี่ย มันไม่มีดิ ผมจะ จะขายยังไง <laughs> ผมจะขายยังไงดีครับ เฮ้ย หรือเราสามารถไปเก็บนี้ได้ปะ เฮ้ย มีจดหมายปะ ไม่มี ไม่มีสักอย่างวันนี้ วันเหงา วันเหงาคืนเดือนนี้ อันนี้เก็บไว้แต่ของอะดิ ผมอยากได้ที่เก็บดอกไม้อะ อันนี้เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ก็ไม่ต้อง อันนี้เก็บเมล็ด เอา ปะโปะ ก็ซื้อกุหลาบให้ตัวเองผมแค่ไปนี่ก่อนนะ เอ่อไปที่ตลาดก่อน ว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างครับมาแล้วครับเรามีอยู่ร้อยห้าสิบบาท เอาดอกไม้ไหมกบ เอาปะ ขายได้ปะ โหมันไม่รับซื้อด้วย <laughs> ไอ้พวกนี้ฟรีเหรอเฮ้ยฟรีหมดเลยเหรอจริงปะ ผมว่าเขาน่าให้เราลองปลูกดู sunflower ก็ดีนะผมขออนุญาตปลูก jasmine แล้วกันนะ ตอนนี้เป็นฟรีหมดเลยไฮเดรนเยียทิวลิปไฮเดรนเยียก็ดีไฮเดรนเยียมา เอาสักห้าต้นไป อันนี้ก็ห้าต้นดอกทิวลิป เออตอนนี้คือแบบสบายปลูกกับทุกคนไปลองปลูกเองนี่ไหนเนี่ยคือมันแบบมัน <laughs> มันเป็นฟรีอยู่อะ เออแต่ของจริงผมว่าน่าจะเก็บตังค์แล้วนะ sunflower ยัง เอาหมดอะ สี่ห้า มีอีกปะมีแค่นี้เลย เข้าใจว่าเป็น demo นะมันก็เลยแบบเอ้ยแต่ว่าผมพูดจริงๆงานภาพสวยนะเว้ยเอาจริงๆ คืองานภาพเนี่ยดีเลย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ผมว่าอนาคตน่าจะมี shop อื่นอีกปะผมว่าไม่ได้มีแค่นี้หรอกหรือเปล่าวะหรือกู หรือแค่นี้วะ ไม่น่าไม่น่าปะ วันที่ฝนตก ข้อดีของฝนตกก็คือเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง รดน้ำครับ มาปลูกดอกไม้ดีกว่า เอาแล้วผมซื้อมาตั้งเยอะแยะมันไปไหนแล้วครับน่ะอ๋ออยู่นี่โทษทีไวๆแก เราจะปลูกอ่า ดอกนี้ก่อน แล้วก็ผมจะปลูกทิวลิป ผมจะปลูก sunflower ด้วยผมก็จะปลูกตัวของไฮเดรนเยียต่างหากปลูกแม่งทุกอัน ไฮเดรนเยียเราจะอยู่บริเวณนี้ครับมุมนี้ฮะไฮเดรนเยีย อ่า อ่าไฮเดรนเอ้ยแต่กองใหญ่ไฮเดรนเยียกองใหญ่มาก เอาห้าอันตรงนี้เลยไฮเดรนเยียสวยๆเลย ไฮเดรนเยียแล้วก็เดี๋ยวต่อมาจะเจอกับเอ่อ sunflower จริงๆควรจะอยู่บริเวณอ่า ตรงนี้ได้ไหมครับ sunflower ที่เดียวกันก็ได้ปะผมว่า ไม่น่าเป็นไร นะ ไม่น่าเป็นไร อันนี้คือผมต้องกดน้ำอีกปะทิวลิป อยู่ด้วยกันไปเลย อืมหลอมหลอม แล้วก็มี ดอกอะไรไม่รู้ ปลูกไปก่อน อยากเคลียร์หินนี้จังเลยทำยังไงวะ เฮ้ย ดีอยู่แล้ว แล้วผมโยนไงอ่ะ มันเคลียร์ได้เลยทุกคน นี่ วางไว้นี่ก่อน อุ้ย เฮ้ย งอกก็เหรอ อ๋อ มันฝนตกไง มันฝนตกไง ผมมีอีกปะ ผมมีดอกโรสไม่เอาแล้ว ผมจะปลูกจัสมิน เออ จัสมินอีกห้าอัน จัสมิน จัสมินมันต้องเลยแล้ววะ ผมปลูกข้างในก็ได้ หนึ่ง สอง อุ้ย ต้องไปเบียดหน่อยวะ อ่ะ ได้อยู่จัสมินห้าอัน มีอีกปะ แล้วก็มีนี่ ดอกอะไรไม่รู้ อีกห้าอัน ผมว่าพวกนี้มาสวยเลยจริง สวยเลย อ้าวทำไมมันเอียงกันวะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น เออ นี่ครับ เรามีเยอะมากเจ้า เออ เรียกว่าปุ๋ยหมักนะ ปุ๋ยหมัก อันนี้คือต้องเด็ดเลย เด็ดดวง อืม เด็ดดวงปุ๋ยหมัก ชอบตรงที่แบบเวลาเราเทแล้วมันแบบมันมี มันมีสีให้เรารู้ทุกคนว่าเราอะเทแบบไปแล้วนะ ผมชอบตรงนี้แหละ แล้วก็น้ำเวลาลดอะมัน มันจะมีเรียกว่าเป็นแบบออร่าน้ำผมลองลดดิ อันนี้มันไม่ได้เพราะว่ามันฝนตกมั้ง อืม เนี่ยมันคืออย่างเงี้ยเห็นไหม คือเนี่ยมันคือให้เราแบบ รู้เลยว่าเราแบบเทปุ๋ยไปแล้วครับ อืม ซึ่งปุ๋ยน่าช่วยเรื่องการเจริญเติบโตว่าผมก็ไม่รู้ใช้เยอะแค่ไหนวะ ลองลงไปก่อน โอ้โหแล้วนี่ โอ้โหเหมือนจะปุ๋ย ปุ๋ยมันสุดยอด <laughs> คือลงปุ๋ยปุ๊บมัน มันงอกอย่างนี้เลยเหรอ มันขึ้นแบบยืดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหสวยจัด อันนี้ก็เดี๋ยวดอกกุหลาบก็ทิ้งไว้ก่อนละกันฮะ ก็สวยดี อืม แล้วก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ อืม ขออนุญาตย้ายมาตรงนี้ก่อนนะฮะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อันนี้สิ วันนี้ลูก อ่า อันนี้สิลูก อ่า อืม อยากซ่อมมันเนี้ยให้ได้จังเลยอ่ะ ผมว่าถ้าเกิดทำสวนเต็มๆน่าจะสวยมากเลยนะ จริงๆ ตรงนี้น่าจะต้องเคลียร์ต่อ แต่เคลียร์คงแบบภารกิจในการทำแหละนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันฝนตกชิวๆของเราก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ อุ้ย มันดูแบบนี่จังเลยอ่ะ ดูดิ คือมันโตเลยนะทุกคนทำเป็นเล่นไปเนี่ยมัน เนี่ยมันกำลังแห่กันขึ้นมานะวันเนี้ย หรือวันที่ฝนตกมันคือวันที่มันเร่งวะ นี่กี่โมงอะเนี่ย ดูไงอะ ดูเวลา <laughs> ดูเวลาไงวะ ออกกดที นี่คือก็เย็นแล้วเนอะ เย็นแล้วครับ ก็คือวันนี้เราน่าจะไม่ได้เอ่อไม่ได้เห็นดอกไม้อะไรนะฮะก็คงเป็นวันแบบ แค่ปลูกเฉยๆครับ ถ้าเกมเต็มผมว่าโรงเรือนเนี้ยน่าจะเป็นโรงเรือนแบบ แบบได้เลยอ่ะเออแล้วก็มีโซนนี้ให้ปลูกผมว่านี่คือเป็นเป็นแบบ ที่เตรียมของมากกว่าว่ะ จริง ตรงผมเตรียมปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายพวกแบบ งานหินไว้ที่อื่นนะครับ โอ้ยเลทแล้วมารถเดี๋ยวรถมาแล้วโอเคทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนกับวันฝนตกนะเพราะมีอะไรมากกับใช้นี่ ต้องใช้นี่กลับบ้านดีกว่าเรียกว่า คุณป้าว่าไงลูกวันที่ห้าแล้วนะฮะเรียกว่าวันฝนตกวันนี้ก็ตกอีกแล้วเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวติดตามต่อ part หน้าเดี๋ยวไปดูว่าต้นไม้ผมมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับน่าจะโตสวยแล้วแหละนะฮะก็ใครที่อยากเล่นเกมน่ารักอย่างนี้ก็อย่าลืมไปโหลดแล้วกันมันนี่มันโหลดฟรีอยู่เป็น demo นะครับใครที่ชอบก็อุดหนุนเจ้าของเกมพอละกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมเราดูก่อนว่าเกมเต็มมันจะกี่บาทนะครับอ่าโอเคทุกคนยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยผมไลค์กับคลิปเป็นแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายทุกคนนะ